อยากจะฝากกับคุณผู้ชมบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณเจ้าครับ
สุขภาพร่างกายของคนเราเนี่ย ที่จริงเราเป็นผู้ทำเองกับตัวเราเราหามาใส่ตัวเรา แล้วก็วิธีการก็คือเราต้องควบคุมพฤติกรรมการกินของเราด้วย และอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องไปรักษา เรื่องของสมุนไพรอย่างสมุนไพรของคุณหมอแก้มหอมอโรคยาเนี่ยซึ่งแม่ของอาตมาภาพ ก็ได้หายจากการปวดหัวเข่า ที่ทรทุกข์ทรมานนานแล้ว ก็ ลองมารักษาอยู่ที่นี่ดู
แล้วอย่างเรื่องของสุขภาพของโยมแม่ของพระคุณเจ้าคือเรื่องของโรคภัยต่างๆอาจจะไม่ได้ทำให้ถึงชีวิต
ครับ
แต่ก็ต้องคงจะต้องดูแลใช่ไหมครับคุณเจ้า
ใช่
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ได้มานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าต่างๆของโยมแม่ของคุณเจ้านะครับก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันวันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบคุณคุณเจ้าอย่างมากเลยนะครับ
เจริญพร
ครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บครับ
เออโรคภัยไข้เจ็บ ที่จริงมันเกิดขึ้นเพราะว่า เราหามันมาใส่ตัวเราเองเหมือนคุณหมอบอกเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์คุณต้อง ต้องมีกรดยูริกแน่นอนคุณเตรียมตัวไว้เถอะเนี่ยเราหามาใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้นพฤติกรรมการบริโภคการกินของเราก็ต้องควบคุมต้องดูแล แล้วก็ประกอบกับการต้องมารักษาสมุนไพรทางเลือกของคุณหมอ เพราะว่าอาตมาก็พาโยมแม่ไปหลายที่ ก็ไม่หายมามาหายกับน้ำมันดำเนี่ย น้ำมันดำของคุณหมอซึ่ง